นักร้องของคุณ นพรัตน์ ไม้หอมครับท่าน
กราบทานท่านผู้ชม10 นิ้วพนม วันทาง ที่เคารพผม นพรัตน์ออกมาในมาด ซุปตา ซุปตา
ซุปตานะครับไม่ใช่ซุปหน่อไม้
ออกมาร้องออกมารำ ดูงดงาม สง่า ผู้ชมครับ ที่นับถือ ช่วยปรบมือ พระเอกออก มา
ขอบคุณเสียงตบมือที่มอบให้ กูไม่เล่นเลอะเทอะเลยวะ
นึกไม่ออกลำนึก
ไอเราก็นึกก็ไปรับรางวัล
ตรุษจีนปีนี้ ให้โชคดี ทั่วหน้า
เฮงๆรวยๆครับผม
สินเจียยุอี สิ่งนี้ห่วงชัย ให้หญิงชายที่มา
ไม่เอาไม่เอา กูรู้ยังคำเนี่ยไม่เอาไม่เอา
กราบผู้ชมหญิงชายเป็นแฟนมากมายที่ได้พบหน้า กราบผู้ชมด้านซ้าย
สวัสดีครับ
ไหว้ ผู้ชมด้านขวา
สวัสดีครับนี่แหว่งไปไหนล่ะ
มาเป็นแรงใจให้ผม10 นิ้วพนมวันทา ขออย่าได้เจ็บได้จน ให้แฟนทุกคนร่ำรวยรังค่า ให้ฉันมีเงินเป็นล้านล้าน สุขสำราญเลิงอุรา ขอไหว้ เจ้าภาพคืนนี้ ให้เป็นเศรษฐีเงินตรา จากเพลงนพรัตน์ไม้หอมครับ ขอว่าไอ้ผู้ดูเดิมบางท่านเคยนั่งฟังและได้พบหน้า ท่านเมตตาเดินมาเป็นแถว อย่าเพิ่งแซว ให้เสียเวลา
ครับผม
คืนนี้ รางวัลได้น้อย มันไม่ค่อยเข้าตา
กราบขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชม ชาวเดิมบางนางบวชนะครับสุพรรณบุรีแล้วก็อีกหลายๆสถานที่โอ้ยมาแล้ว
กราบขอบคุณอย่างสูงครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
รางวัลน้อยไม่เป็นไรครับขอให้มาเรื่อยๆกันแล้วกัน
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกๆน้ำใจที่มอบให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมและดาวตลกไส้ตันหลานไม่เหนือครับ
ตะเอียตะเอีย
ขอบคุณครับ
ก็ประกาศมั่วไปแล้ว
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณนะรางวัลน้ำใจ
เอาขอหอมใช่ไหมโอ้
ว้าว
ได้ เลยฮะโอ้ขอบ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ขอเขารอร้องจบนี่เอง
เลยฮะ ขอหอมแก้มใช่ไหม แม่เขาขอหอมแก้ม
อ๋อตามสบายเลยครับตามสบาย
อ๋อ ชื่นใจนะแม่นะ จ้าจ้าขอบคุณมากครับ มีความสุขมากๆนะครับแม่
เองๆนะฮะ
หอมแก้มได้ป่ะฮะไม่
โอ้ โอ้ถามเลยเขายังไม่ได้ถามเลยเสนอตัวเลย ขอบคุณคุณแม่นี่เว้ยให้มะม่วงมาสีเดียวกับชุดนพรัตน์เลยเนี่ย เขาไปชุบร้านไหนมา ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้ก่อนนะครับเพราะว่านพรัตน์ไม่ค่อย ถนัดเรื่องอาหารเท่าไหร่
ขอบคุณมากๆนะครับโชคดีปีใหม่นะครับวันตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับก็มีความสุขมากๆที่สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับผม ฮะ
จะเป็นฝรั่งเป็นไทยเป็นจีนเป็นอีสานแล้วก็คน อยู่ในผืน โลกเดียวกันนะครับอยู่ ประเทศเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่เจแสนสวยด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ดาวตลกของเราดักดีเหลือเกินฮะ
ขอบคุณแม่เจนะฮะนี่คือแม่เจนะครับ
ครับผม
ครับผม
เจ้าแม่ Facebook นะครับ
ว้าว
วงการลิเกต้องรู้จักแม่เจ
ขอบคุณครับต้องรู้จักเขานะครับนี่แม่เจ
แม่ใส่ทองหน้าปุ่นเหลือเกิน
แม่นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้ำมนต์น้ำใจที่มอบให้
ครับ
ชอบสีมะม่วง
วันพรุ่งนี้ทำการแสดงที่ไหนฮะ
อะ
ทำงาน
พรุ่งนี้มีงานเหรอ
เอ้ามีงานสิครับ
ตายแล้วช่วงนี้มีงานเยอะจำไม่ได้เลย
พรุ่งนี้แสดงที่วัดแหลมพระประแดง
อ๋อวัดแหลมพระประแดงนะ
ครับผม หลังจากวันพรุ่งนี้แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่29
วันนี้อยู่นี่28พรุ่งนี้29ทำการแสดงที่
29 หลังจากวันที่29ก็เราจะว่างอีกทีก็โน่นเลยครับวันที่ 30 31นะครับ
ที่ไหนฮะ อ๋อ
ว่าง